สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชินีป่าฝน by แม่มด สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามารู้จักต้นบัวสันโดษกันนะคะ ต้นบัวสันโดษหรือว่านแผ่นดินเย็น ที่มาของชื่อบัวสันโดษก็คือเวลาที่เขาขึ้นใบอะลักษณะใบเขาก็จะคล้ายๆใบบัว มีใบเดียวโดดๆหนึ่งใบหนึ่งหัวหนึ่งต้น คือที่มาของชื่อบัวสันโดษนี่ค่ะ หัวเขาจะขาวๆลักษณะขาวๆแบบเนี้ย ช่วงนี้เขาติดดอก เหมือนดอกกล้วยไม้จัดอยู่ในกลุ่มกล้วยไม้ดินนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งหัวหนึ่งต้น ช่วงนี้เป็นเดือนเมษาต้นฝน ก็จะพอดีได้ฝนแรกฝนช่วงเดือนเมษาวันนี้วันที่ 18 เมษายน มีฝนมา 2-3 ครั้งละ ต้นบัวสันโดษก็เลยแทงช่อดอกขึ้น ดอกเขาก็จะมาก่อนต้น เดี๋ยวพอเป็นดอกแล้วเขาก็จะติดฝัก แล้วก็ปลิวไปเหมือนเมล็ดกล้วยไม้ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีต้นเล็กๆงอกขึ้น เราก็จะมีแต่ใบละ หน้าฝนก็จะมีแต่ใบวงจรชีวิตเขาคือหน้าหนาว ตุลาพฤศจิกาเข้าหน้าแล้งเขาก็จะยุบพักตัว พอหน้าฝนก็จะแทงหน่อขึ้นมาใหม่ ก็จะมีหัวอยู่ใต้ดิน หัวเง่าอยู่ใต้ดิน ซึ่งในประเทศไทยของเราก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ มีใบสีเขียวสีน้ำตาลหลากหลายสายพันธุ์ออกไปอะค่ะ ซึ่งบัวสันโดษนี้ก็ไปทำเป็นไม้กระถางฟอกอากาศวางประดับในอาคารบ้านเรือนก็ได้สวยงามค่ะ สรรพคุณของบัวสันโดษก็คือส่วนหัวเขาจะเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงหัวใจ แล้วก็หัวเขาอะใช้ถอนพิษไข้ใช้สุมพอกหัวเด็กเวลาที่เด็กมีไข้นะคะ จะลดความร้อนลดพิษไข้ ทุบๆๆๆหัวพอบุบอะค่ะ แล้วก็พอกหัว หรือจะทานหัวสดก็ได้นะคะ ทำยำปรุงอาหารเนี่ยกินสดได้เลยเนี่ยรสเขาจะขมๆเฝื่อนๆเล็กน้อยค่ะ ก็เป็นยาบำรุงกำลังนะคะ ว่านบัวสันโดษก็จะมีขึ้นทั่วไปทั่วทุกภาคของประเทศไทยค่ะ ช่วงนี้ก็ดอกก็หาดูยากเหมือนกันนะคะ ปีหนึ่งเขาก็จะติดดอกแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เห็นดอกเขาละ เดี๋ยวถ้าพอหน้าฝนถ้าแม่มดมีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวป่า เดี๋ยวจะพาไปชม ต้นบัวสันโดษเนี่ยว่านบัวสันโดษในป่าธรรมชาตินะคะว่า เขาอยู่ยังไงเขาก็เป็น พืชที่ชอบร่มลำไรอะค่ะอิงอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ชอบแดดลำไรไม่ชอบแดดจัด ก็อยู่ในธรรมชาติตอนนี้ก็ยัง มีพอให้เห็นตอนนี้ป่า ก็เริ่มจะ หมดไปก็จะมีเหลือในป่าอนุรักษ์บ้างป่าครอบครัวก็ยังพอมีให้เห็น นะคะพอป่าหมดไปก็ อาจจะทำให้สมุนไพรของเราเริ่มสูญพันธุ์ ค่ะคลิปนี้เราก็รู้จักว่านบัวสันโดษกันมาบ้างแล้ว เอาไว้อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปที่แม่มดจะนำเสนอ ต้นไม้ในช่วงต่างๆอาจจะ ดูดอก บ้าง หรือ อาจจะ เป็นช่วงที่ติดใบก็จะทำคลิปให้ดูอีกทีนึงว่าลักษณะใบเขาเป็นยังไงบางทีเรา อาจจะมาไม่พร้อมกันต้นไม้เขาจะเป็นช่วงๆของเขาอะนะคะ บางทีเราเห็นดอกเราก็เอ๊ะไม่รู้จักว่าคือต้นอะไร ก็เราก็ทำคลิปเป็นสองช่วงละกันเพราะว่าในธรรมชาติบางครั้งเขาก็ติดดอกกับต้นไม่พร้อมกันนะคะเราก็ติดตามชมดูคลิปต่อๆไปที่แม่มดจะพารู้จักต้นไม้ว่านอีกหลากหลายชนิดนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามให้แม่มดด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ